สวัสดีค่ะ วันนี้หวาจะพามารู้จักกับโรคโรคหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นโรคที่หวามั่นใจเลยนะคะ ว่าในช่วงยุคปัจจุบันเนี่ยจะเป็นโรคที่ทุกคนจะต้อง แทบจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ หรือว่าบางท่านเองเนี่ยก็อาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้ แต่ว่าไม่ทราบว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ โรคนี้เนี่ยการพัฒนามาจากสิ่งที่เราเรียกกันว่า ออฟฟิศซินโดรมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เขาจะมีการพัฒนาเรียกกันออกไปแบบเป็นหลายๆชื่อเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นนะคะก็คือโรคที่เขาเรียกกันว่า forward head posture นะคะ หรือว่าโรค neck text หรือว่า ถ้าพูดเป็นภาษาไทยนะคะเขาก็จะบอกว่าเป็นโรคคอยื่น อันนี้เป็นโรคที่เกิดมาจากไลฟ์สไตล์ในยุคปัจจุบันนะคะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเหมือนอย่างที่เราทราบใช่ไหมคะว่า กับเรื่องของการใช้พวกเทคโนโลยีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือพวกสมาร์ทโฟน หรือว่าทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์นะคะ การที่เราจะเป็นโรคเนี่ยมันเกิดจากการที่ไลฟ์สไตล์ของเรา เพราะว่าเวลาที่เราใช้พวกสมาร์ทโฟน หรือว่าพวกอุปกรณ์ ในการทำงานใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรืออะไรก็ตาม ส่วนมากแล้วเนี่ยเรามักที่จะก้มหน้าใช่ไหมคะ โดยปกติโรคของ ออฟฟิศซินโดรมหรือว่าในเรื่องของคอยื่นนะคะ โดยปกติ คอของเราเนี่ยก็จะตั้งตรง แต่ว่าเวลาที่ไลฟ์สไตล์ของเราเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่เวลาเราใช้สมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ ส่วนมากแล้วอากัปกิริยาของเราเรามักจะก้มแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหวาอยากที่จะให้เพื่อนๆแฟนเพจ เลดี้ดีบูน ได้ดูนะคะ ถ้าเกิดเราใช้อากัปกิริยาแบบนี้ไปนานๆเนี่ยแทนที่ว่าเรายืนแล้วแบบคอเราส่วนมากแล้วเราจะตั้งตรงแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ไปนานๆเนี่ยคอของเรามันจะยื่นออกไป มันจะก้มยื่นออกไปแบบนี้นะคะ แล้วจะสังเกตได้เลย ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตปกติเนี่ยคอของเราเวลาที่เรายืนหันข้างแบบนี้ใช่ไหมคะ คอศีรษะของเราเนี่ยก็จะตั้งตรงอยู่กับระดับไหล่นะคะ แต่ถ้าสำหรับทุกท่านที่เริ่มเป็นโรค forward head posture นะคะ หรือว่าโรคคอยื่นเนี่ย เวลาที่เรายืนหันข้างแบบนี้นะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าคอของเขาค่ะ จะยื่นไปข้างหน้า แล้วเพื่อนๆแฟนเพจทราบไหมคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยศีรษะของเรานะคะ เราจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 4-5 กิโลกรัมนะคะ แล้วเวลาที่เราใช้ไลฟ์สไตล์ที่ผิดไปจาก ธรรมชาติที่เป็นอยู่ มันจะทำให้ช่วงคอของเรานะคะ จะต้องรับน้ำหนักศีรษะของเราเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้กระดูกที่ก้านคอของเรานะคะ ตรงนี้จะเกิดอาการอักเสบ แล้วเมื่อเราใช้ผิด ธรรมชาติไปนานๆเนี่ยก็จะเกิดสภาวะที่ทำให้ก้านคอของเรานะคะ ที่รองรับศีรษะของเราเนี่ยก็อาจจะทำงานผิดปกติไปได้ คือผิดรูปร่างนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดความบาดเจ็บนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการเคลื่อนตรงกระดูกที่ก้านคอตรงนี้ จึงเป็นที่มาของโรคที่เขาเรียกกันว่าโรคคอยื่นนะคะ หรือว่าโรค forward head posture นะคะ